เอาถุงไป
ขึ้นได้บ่
ขึ้นทางไหนล่ะเฮา
ทางนี้
ไป
เออ
เอาพี่ใหญ่
แม่ เป็นหยังเฮาต้องมาทนแดดทนร้อนแบบนี้นำ วันหยุดแทนที่สิได้พัก แทนที่สิได้ไปเล่นนำหมู่
มันเป็นภูมิปัญญาของเฮาเด้ลูก เฮาอยู่กับน้ำกับท่าหาปูหาปลาเพื่อดำรงชีพ พอหาปลาได้หลาย เฮาก็ต้องเอาไปเฮ็ดแนวกิน เพื่อสิเก็บไว้ถ้ากินได้โดนๆ บ่ว่าสิเป็นปลาแดกเอย ปลาส้มเอย ปะ เฮาเอาปลาไปให้ยายเฮ็ดส้มปลากันเถาะลูก ปะ ปลาที่เฮาจะเอามาให้ยายเฮ็ดส้มปลาก็คือปลาขาว ก่อนสิเอาไปเฮ็ด เฮาก็ต้องล้างทำความสะอาดออกดีๆ ขูดเกล็ด คั่วขี้ออกให้เรียบร้อย แล้วก็เอาลงไปแช่ในน้ำเกลือ เพื่อให้เนื้อปลายังสดแล้วก็บ่คาว แช่น้ำเกลือแล้วก็เอาเนื้อปลาไปสับเบิดโต สับทั้งเนื้อทั้งก้างเลยเด้อลูก ยายก็สิเอาเนื้อปลาที่สับแล้วไปคั้นปรุงรส ใส่เกลือ กระเทียม แล้วก็ข้าวเหนียว ขั้นตอนสุดท้ายยายก็จะเอาไปห่อใบตอง เป็นอันเสร็จเรียบร้อยจ้า
เพราะยายใส่ใจแบบนี้นี่เอง อาหารของยายจั่งเป็นตาแซ่บจั่งซี้ มื้ออื่นหล้าขอเอาไปให้หมู่กินอยู่โรงเรียนนำได้บ่จ้า
ได้เลย เดี๋ยวยายเอาให้ไปหลายๆ
ขณะนี้เวลา 11:30 น. หมดเวลาเรียนคาบที่ 3 ได้เวลาพักรับประทานอาหารกลางวัน
ป๊าด อีหยังน่ะ มาเป็นตาแซ่บแท้
ส้มปลาปิ้ง ยายกับเฮาเฮ็ดเอง มา มา มากินนำกัน
แซ่บหอมบ่คาวเลย เฮานึกว่ามันสิคาว
แม่น ห่อใบตองไปปิ้ง แฮ่งหอมเข้าไปใหญ่ เฮาขอกินอีกห่อได้บ่ ได้เลย กินหลายๆ แม่เฮาบอกว่าปลานี่มีประโยชน์เด้ ซ่อยพัฒนาสมองแล้วก็การจดจำ กินหลายๆ มันจั่งสิได้เรียนหนังสือเก่งๆ
แซ่บบ่จ้า
กินเลย กินหลายๆ เดี๋ยวมื้อลุนเฮามาให้กินอีก
โอ้โห
แม่จ๋า หล้ากลับมาแล้ว
กลับมาแล้วบ่ เป็นจั่งใดลูก ส้มปลาหมดบ่
หมดเลยจ้าแม่ หมู่หล้ามักมัก เดี๋ยววันหยุดแม่พาหล้าไปหาปลามาให้ยายเฮ็ดส้มปลาให้เฮากินอีกเด้อจ้า เฮ็ดหลายๆ เอาไปขายอยู่ตลาดให้บ้านอื่นเพิ่นซิมนำเด้อจ้า
โอเคเลยอีหล่า หาปูหาปลา
แม่ วันหยุด
เอ้ย ยายให้เอาไปหลาย
ๆ ยายเอา
แซ่บ
แม่น ห่อใบตองไปปิ้ง
อีหยังมาเป็นตาแซ่บแท้